นะครับ ปราสาท ภูมิโปนนะครับใหญ่ เก่าที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มาขอโชคนะครับอยู่ที่นี่นะครับหลายคนขอหน้าที่การงานสำเร็จในหน้าที่การงานจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เป็นยังไงสบายดีบ่ครับ
สบายดีทุกคนค่ะ
สบายดีทุกคน
ค่ะ
ขาดอย่างเดียวค่ะ
ขาดอย่างเดียว
ค่ะ
ขาดอะไรครับ
ขาดพระเจ้าค่ะ
โอ้ย ขาดหลวงพ่อ
จ้า
<laughs> โอ้แสดงว่าคนมาบ่อยนะนี่ข้างในนี่ แบงค์เยอะเลยนี่
จ้า
ก็มาบ่อยค่ะ
ครับ
แล้วคนถ่ายรูปอะไรจะ ปันสุกใส่กล่อง นี่นะใส่ตู้นะ
อ๋อ ปั
มาถึงปันสุกก่อนจ้ะ
นสุขปันสุขปันสุขฝันดีไหมคุณยายฝันดีไหมงวดนี้
จ้ะ โอ้ย ไม่ถ้าฝันดีไม่อยากจะอยู่อย่างนี้หรอกอยากจะรวย
อยากจะรวยเย้ไม่ฝันดีก็รวยได้
นะ
แม่นบ่เนาะนี่เนาะ อันนี้ดอกไม้ชุดเท่าไหร่นี่
39
39 บาทนะครับ
จ้ะ
39 บาทผมเอาชุดหนึ่งแล้วกัน
ต้องไหว้ก่อนลงก่อนถ่าย
ครับเดี๋ยวผมขึ้นไปไหว้เองก็ได้ครับ
จ้าให้ไหว้เองเลยจ้ะ
ครับ39ใส่ตู้เลยใช่ไหมครับ
จ้า
ขอบคุณเลยค่ะ
ชุดละ39 บาทนะครับท่านผู้ชมนะครับไหว้39 บาท วันนี้ผมจะมา6ตัวนะนี่3ตัว
จะมาเอาเลขเหรอคะ
โอ้ยช่องแปดด้วยเนาะนี่ ช่องแปดบ่จ้ะ
<laughs>
เป็นของขวัญ
ยาย ให้เป็นของขวัญ
ค่ะ
เลขไหนเนาะนี่เนาะยายบอกยายให้เป็นของขวัญ
ค่ะ
1 บาท
39
2559 59เลยนี่เดี๋ยวเอาไปซื้อหวยงวดนี้ มาขอโชคกับท่าน
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้บนปราสาทกันนะครับขึ้นไปไหว้
ขึ้นเลยค่ะ
เดี๋ยวไปไหว้ที่ปราสาท
เดี๋ยวยายจะเอาไฟแช็กให้
ไฟแช็กผมมีอยู่ครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อจ้าจ้าจ้างั้นก็ตามสบาย
ครับด้านนี้ด้วยครับคุณยายเป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหมครับ
ไปดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีเนาะ หนาวไหม หนาวที่บ้านเราหนาวเนาะ งวดที่แล้วเป็นไงปกติซื้อเลขกับเขาไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูก ไม่ฝันดีบ้างเลยครับ หนาวอยู่เนาะครับหนาวอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้ปราสาทขึ้นไปที่ด้านบนปราสาทนะครับ เป็นปราสาทที่เก่าแก่นะครับตำนานนะครับ ที่รักสามเศร้าเขาว่ารักสามเศร้าอะไรประมาณนี้นะครับ มารอบก่อนนี่ผมได้ไปนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวเลยนะครับ มารอบนี้ก็จะเอาอีกนะครับ3ตัวนะครับ ยาวไปเลย อ๋อนะครับ ตอนนี้เราก็ เข้ามาที่ปราสาทกันแล้วนะครับ เราจะไปไหว้นะครับท่านบน
ถอดเกลียวไปข้างล่าง
ถอดรองเท้าไว้ข้างล่าง นี่เป็นศิวลึงของแท้เลยนะครับ มาอย่างนี้ ศิวลึง ศิวลึงศิวลึงแท้เลยนะครับ
มีรอยลูกด้วย พระอะไรเรียกพระอะไร
เย็นมากเลยนะเข้ามาข้างในเนี่ย เป็นศิวลึงนะครับศิวลึงตำนาน ปราสาท โบราณนะครับ ตัวก้อนอิฐ มีการค้ำไว้นะครับกันพังนะครับ ไม่ใช่กัน
เจ้าแม่ศรีคงคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษา นะ ปราสาทแห่งนี้นะครับขอจงดลบันดาล โชคลาภ แก่ลูกหลานด้วยเถิดสาธุ
โอ้ย35 5 3 9ว่ะ <laughs> โอ้ยเลขเยอะเนาะ
ห้า ห้าชัดเลย
55
มาเนี่ยชอบเป็นเลขห้า ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็ดูเอานะครับ ห้า ห้าห้าก็ได้35เลขห้า ชัดเลย ศิวลึงโบราณ
ชื่อเรื่องแท้เลย นะฮะ เป็นรู้สึกว่าน่าจะเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ยังอยู่ ที่ปราสาท แห่งนี้เนาะ เพราะว่าที่อื่นๆเนี่ยเขาก็เอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ 9มาแล้ว
เก้า ตัวแรกเก้านะครับ เก้าอะไร เอานะครับเก้า
เฮ้ย7หรือ3เอาน่าจะเป็น3นะ
เก้าสามเลย
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเหมือนจะเป็น3จริงๆนะนี่
ลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ
เอาไปตรงกับที่ไหน 93
ฉันว่าได้938
3จริงๆด้วย
เลขที่แบ่งคือ83มองไปไหนเห็นตัวเลขหมดเลยนี่
เออ
ใช่ไหม ลองมอง
เอาคอยดูว่า เลขเดียวกันหรือเปล่า ต้องคอยดู93ชัวร์ๆแล้ว
93นะครับ93
แสดงว่าเพิ่งมีคนมาเหมือนกันนะเพราะว่า บายสีก็ยัง ใหม่ๆอยู่เลย
93รู้สึกว่าทูบเล่มนี้จะช้ามากนะ93อะไรนะครับ93 63นะเลขตีลังกาซื้อเลยเลขพศก็ยังไม่ออก63 64
364 463
93เอาดูมีกี่ตัว
สูงมากเลยข้างบน
<laughs> อย่ามองอย่ามอง93
เอ๊ะหรือมีแค่2ตัว
93
เอาละ มี2ตัว มีติ่งๆออกมาอยู่ข้างล่าง อะไรเนี่ย ขีดข้างล่าง ไม่มีอะไร ขีดเฉยๆ
93เนี่ย
เอา93
ตัวเลขที่ได้นะครับก็เป็น93นะครับ93คือตัวเลขที่ศิวลึงเลขที่ศิวลึงนี่ก็ชัด
นะครับเลขธูปก็93ชัดเลย ที่องค์ศิวลึงเนี่ย53
ที่แผงอิฐเหมือนตัวเลขเลยนะครับเหมือน83 83ที่แผงอิฐ83นี่นะครับนั่น83มองไกลๆก็85โอ้ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ สาธุ
83จุดธูปได้93
แต่ที่แผงอิฐเหมือน83เลยเลข83เลยนะ
ใกล้เคียงกันมาก
นี่นะครับตัวเลขที่ได้นะครับจุดธูปได้93นะครับแต่ว่าที่ศิวลึงนะครับเห็นเป็น53ที่แผงอิฐเห็นเป็น83นะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับสำหรับปราสาทนะครับ โบราณนะครับ เป็นปราสาทโบราณนะครับปราสาทโบราณอายุพันกว่าปีนะครับ อายุพันกว่าปีแล้วนะครับหลายคนก็มาขอโชค มาขอหน้าที่การงานได้กันสำเร็จนะครับจุดนี้นะครับจุดนี้ นะครับก็หวังว่าวันนี้นะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมจะโชคดีนะครับ ตัวเลขก็ตามนั้นเลยนะครับตัวเลข เราเป็นแค่แนวทางนะครับ